สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใส ก็สบายปานหมานะคะ สบายปานหมานะคะ เนี่ย นี่นอนแบบอิสระค่ะ นอนคอลัมน์นะคะ นอนแบบอิสระเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวก็ยกไม้ยกมืออีกนะคะ คอลัมน์นะคะ เอาอีกแล้วนะคะ เอาอีกแล้วนะคะ ยกไม้ยกมือแล้วนะคะ คอลัมน์นะคะ คอลัมน์ค่ะ โอ้โห นอนสบายใจแบบยกมือขึ้นชี้นิ้วนะคะ เห็นไหมคะ คอลัมน์นะคะ สบายเหมือนหมานะคะ อู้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  จะนอนแบบไหนอีกเนาะ จะได้สบายใจเนาะ ทำแบบไหนเนาะ มีเขี้ยวออกมาด้วยนะคะ เพราะว่านอนหลับ นอนหลับทับสิทธิ์นะคะ โอ้โห นอนแบบนี้สบายใจจัง โอ้ย สบายเหมือนหมานะคะ ไม่ต้องทุกข์ต้องยาก อุ้ย ยกขึ้นอีกแล้วนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตื่นมาแล้วนะคะ ตื่นแล้วนะคะ ก็จะนอนอีกนะคะ จะนอนอีกนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็นอนไปโน่น นอนเอียงซ้ายเอียงขวานะคะ อู้อู้อู้ ขึ้นอีกแล้วนะคะ นอนแบบนี้อีกแล้วสบายใจจัง อุ้ย ไม่มีใครมากวนนะคะ ไม่มีใครมากวนเลย นอนแบบนี้แหละสบายสบาย โอ้ย อิสระเนาะ ก็ไม่มีใครอิจฉานะคะ ก็เขาเป็นหมาค่ะ ก็เลยไม่มีใครอิจฉาเลย โอ้โห ยกอีกแล้วนะคะ ยกอีกแล้วนะคะ นอนแบบนี้ละสบาย อุ้ย เหนื่อยก็เอามือลง อุ้ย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  ขึ้นอีกแล้วนะคะ ขึ้นอีกแล้วนะคะ นี่แหละนะ อิสระเหมือนคอลัมน์นี่ก็ดีนะคะ อุ้ย ก็มองดูซ้ายดูขวาก็เดี๋ยวก็ทำอีกนะคะ เช็ดน้ำตาด้วยนะคะ เพราะว่าสบายเสียเหลือเกิน นอนตะแคงแล้ว นอนตะแคงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ขึ้นอีกค่ะ เดี๋ยวนะคะ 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 นั่น นอนตะแคง คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ สบายเหมือนหมานะคะ